เกิดเอาว่าบอนะ
ตาย
ได้แล้วมันได้แล้ว
ไม่ค่อยรั่ว
กูตายกูโดนเอดับ
เขาสูงเยอะมากเขาสูงเยอะมาก
เยอะมากสูง
เอาเอดับดิมันอยู่ไหนกัน
เจ้า
เที่ยวอะไรดิมา
ตลกเลยเจ้าตลกแล้ว
สวยอาตาลีดิมา
สวย ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้คิวไอ้ไอ้กูไม่เมื่อกี้
ยอมโดนไหน
ตายแล้วกูอ่านโดนแต่มันตายเลยคิว
เก็บของดิของดิ
ยอมร้อนเนินพี่ยอม
แป๊บนึงน้องเขาถ้าขึ้นสูงไปแล้วตัวนึงพอสวรรค์ ตายพอสวรรค์ตาย
ยอดผมเก็บกล่องนี้ให้
เออเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยคนละกอง
เก็บดิออกไปดิเร็ว
เร็วเก็บคิวเก็บเว้ย
เก๋อเก๋อ
ไอคิวได้ยัง สวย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 ออกไปให้ได้
มันลงตัวเปล่าพี่ยอม
คิวข้างหลังคิว
ไอคิวเก็บดิไปเก็บดิออกไปก่อน
ยอมมัน
ยี่คิวตาย
ไป พี่นึกว่ามันหมดโพแล้วเว้ยพี่เลย
ยังไม่หมดโพเห็นแล้วพี่โดนอยู่ ถึงพี่ยิงหนึ่งตายนะพี่ดูข้างหลังพี่ดิ ฝูงซอมบี้อ่ะ
คิวโหยเหี้ยของระเบิดอ่ะรวมๆกันอยู่
ยกพวกมึงเนี่ยอยู่
ชอบแบกดีนักไอ้เหี้ยแม่ง อะดิ
แค่เราจะดี
คนเล่นอ่ะ
อันนี้
ไปพี่โจ๊ก ต้องขอเล่นได้กระบอกนึง เอาทางโจ๊กไปชุบทางเจ้าพี่โจ๊กเจ้าพี่โจ๊ก เฮ้ยพี่โจ๊กไอ้เหี้ยตายกูจะตาย
เฮ้ยหลัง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 
ตาย
เขาสูงมี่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  สวย รอเนินรอเนินรอเนิน
เฮ้ยเราเดินเกิดพี่โจ๊กไอ้พวกนึง
เหลี่ยมออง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 นี่เหลี่ยมอองนี่
ไอ้คิวเวสยิงคิว
เฮ้ยเขารู้
เออเหี้ยอะไรนะ
แปะไม่แปะอันนี้จ้ะ
เอฟไอออม15เซิร์ฟ15ธรรมดานะออมคุยพรีเมียม
เดี๋ยวรอพรีเมียมก่อนให้ออมรอพรีเมียมไปก่อนเดี๋ยวจะผมไปเดี๋ยวมันคอมเล่นออคอม สี่พรีเมียมนะ
เอฟ เดี๋ยวไปดูพรีเมียม
ใครเป็นที่อะไรวะ รู้เลยว่า
เออผมไอ้เหี้ย ไอ้เซิร์ฟอะ
เกิดมากันพี่
ไอ้บอมไปเล่นฝั่งนู้นน่ะ บอมเล่นริมสระ
เมื่อวานผมถ่ายคลิปลง TikTok อยู่อย่างเยอะเลยแค่ครับ นับได้21 คนเอง
อยากจะเป็นพญาอินทรีน้อง โจ๊กไปหาเมียตัวไหนอะ
พี่โจ๊กระวังเขาหลังนะพี่
โอ้ยพี่สวย M1 M1 เร็วเร็วโอ้เวท ตาย
ทาร่าเล็กดิ้นมาเพื่อนเห็นแล้ว ตายทาร่าเล็กตาย
เอ็มเอพี่
โอ้โหเฮียรักตุ่นหมดใจ
หลังเขาหลังเขา
หลังเขา AW
ไอ้ตุ่นอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
รักตุ่นพุ่มหนึ่ง อยู่พุ่มหนึ่ง
ไอ้โฟก โจ๊ก
User left your channel.
กูตายโอ้ เพื่อนทำไมดันขึ้นมันเกิดกันหมดเลยคืออะไร
เฮ้ยรักน้องตุ่น